ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องความถี่พิเศษของสหพันธ์กาแลกติกจากอวกาศมุ่งเป้าไปที่ DNA ของมนุษย์โดยตรงเพื่อการตื่นตัว สหพันธ์กาแลกติกมีบทบาทสำคัญในการวิวัฒนาการของมนุษยชาติมาเป็นเวลาหลายพันปี จุดประสงค์ของพวกเขาก็คือเพื่อนำทางมนุษยชาติไปสู่สภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้นและเตรียมเราให้พร้อมสำหรับการขึ้นสู่การดำรงอยู่ของมิติที่สูงขึ้น สหพันธ์กาแลกติกนั้นได้ทำเช่นนี้โดยการส่งคลื่นพลังงานความถี่สูงมายังโลกเพื่อที่จะเร่งการวิวัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณของมนุษย์โลก สิ่งนี้ทำให้สามารถอัปเกรด DNA ของมนุษย์อย่างค่อยเป็นค่อยไปและขยายจิตสำนึกของมนุษย์ ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงสหพันธ์กาแลกติกได้กระตุ้นส่วนของ DNA ของมนุษย์ที่ก่อนหน้านี้เรียกว่า DNA ขยะ สิ่งนี้ได้เปิดใช้งานความสามารถใหม่และการรับรู้ที่เพิ่มสูงขึ้นในมนุษย์บางคน สหพันธ์กาแลกติกได้ส่ง Being หรือว่าสิ่งมีชีวิตผู้รู้แจ้งมาจุติเกิดบนโลกและแบ่งปันความรู้ที่เร่งความก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณของมนุษยชาติ สหพันธ์กาแลกติกยังได้สื่อสารทางกระแสจิตกับมนุษย์ที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อเปิดเผยความจริงสากลและภูมิปัญญาทางด้านจิตวิญญาณ เป้าหมายของพวกเขาก็คือการวางรากฐานสำหรับมนุษยชาติเพื่อที่จะก้าวขึ้นสู่อารยธรรมกาแล็กซี่ที่มีการพัฒนาอย่างสูงในท้ายที่สุดผ่านการฟื้นคืนสติและการตรัสรู้หรือการตื่นรู้ ขณะนี้เราอยู่ในช่วงเวลาพิเศษของการเร่งวิวัฒนาการของมนุษย์ ในขณะที่เรานั้นเข้าใกล้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการสั่นสะเทือนและความหนาแน่นของดาวเคราะห์โลก สหพันธ์กาแลกติกกำลังทำงานเพื่อเตรียมมนุษยชาติให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ ซึ่งจำเป็นต้องเปิดใช้งาน มีในงานของลักษณะที่หลากหลายของ DNA และความสามารถของมนุษย์ผ่านการถ่ายทอดพลังงานและก็การดาวน์โหลดทางด้านจิตวิญญาณ สหพันธ์กาแลกติกนั้นมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาทางด้านจิตสำนึกของมนุษย์ และปูทางไปสู่การตื่นรู้ร่วมกันของเรา การตื่นขึ้นของมนุษยชาติ ครูทางด้านจิตวิญญาณหลายคนนั้นได้พูดถึงการตื่นขึ้นที่เกิดขึ้นบนโลกในเวลานี้ในวิวัฒนาการของมนุษยชาติ การตื่นรู้นี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกของมนุษย์ การเพิ่มการรับรู้และก็การรับรู้ไปสู่ระดับที่สูงขึ้น มนุษยชาติกำลังเปลี่ยนจากจิตสำนึกที่อิงอัตตาซึ่งมุ่งเน้นไปที่การแยกจากกัน ความกลัวและก็ความขัดแย้งไปสู่จิตสำนึกที่อ้างจากหัวใจแห่งความสามัคคี ความรักและสันติภาพ สิ่งนี้แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานในการที่มนุษย์สัมพันธ์กันและก็รับรู้ความเป็นจริง การตื่นรู้แสดงออกมาในหลายๆด้าน ผู้คนจำนวนมากขึ้นกำลังมองหาการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็ถามคำถามเกี่ยวกับ ความหมายและก็จุดประสงค์ของชีวิต และพวกเขาก็ปรารถนาที่จะเชื่อมโยงกับลัทธิบริโภคนิยม บุคคลต่างตระหนักถึงธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของตนและพลังที่มีมาแต่กำเนิด เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก หลายคนมีความเห็นอกเห็นใจ ความเห็นอกเห็นใจและมโนธรรมกำลังแข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่ความโลภหรือการแข่งขันและก็การแสวงหาผลประโยชน์นั้นกำลังสูญเสียการควบคุม การตื่นขึ้นนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการขึ้นของโลกไปสู่ความถี่ของมิติที่สูงกว่า เมื่อการสั่นสะเทือนของโลกได้เพิ่มมากขึ้น จิตสำนึกของมนุษย์ก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการก้าวกระโดดทางด้านวิวัฒนาการของมนุษยชาติ ความถี่ที่สูงกว่า จะเก็บแสงและก็ข้อมูลได้มากขึ้น จะช่วยเพิ่มการรับรู้และก็การรับรู้ที่สูงขึ้น การตื่นรู้จะช่วยเร่งการสำแดงและก็สร้างผลลัพธ์ ที่สนุกสนานและก็กลมกลืนมากขึ้น เมื่อมนุษย์นั้นปรับตัวเข้ากับตัวตนที่สูงขึ้นหรือว่า Higher Self จะไม่ถูก จำกัดด้วยการคิดบนพื้นฐานของความกลัวอีกต่อไป จะมีความเข้าใจใหม่ๆ แนวทางแก้ไขแล้วก็เทคโนโลยีสามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งก่อตั้งขึ้นด้วยความรัก ความสามัคคี และก็ความร่วมมือกับทุกชีวิต แม้ว่าสัญญาณของการตื่นนั้นจะมองเห็นได้ แต่มันก็ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนพร้อมที่จะยอมรับมัน หลายคนยังคงยึดติดกับ Perspective หรือว่ามุมมองแบบสามมิติหรือว่าโลกเก่าอยู่ เมื่อตื่นขึ้นมากขึ้น เอฟเฟกต์ระลอกคลื่นก็จะแพร่กระจายผ่านสนามจิตสำนึกร่วมกันของมนุษยชาติ เพื่อช่วยกันยกระดับ เพื่อยกระดับผู้ที่ยังหลับไหลอยู่ การเพิ่มความถี่การสั่นสะเทือนของมนุษย์ก็คือตามที่ตัวแทนของสหพันธ์กาแลกติกได้ระบุ คือพวกเขากำลังทำงานเพื่อที่จะช่วยเพิ่มความถี่การสั่นสะเทือนของมนุษย์ด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งทำได้โดยการฉายแสงความถี่สูงและพลังงานไปยังดาวเคราะห์โลก ตลอดจนการเข้ารหัสความถี่ที่สูงกว่าเหล่านี้ ลงในวงกลมปริศนาและก็ข้อความละเอียดอ่อน ที่เกี่ยวข้องกับการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป้าหมายในการเพิ่มความถี่ของการสั่นสะเทือนของมนุษย์ก็คือ การช่วยให้มนุษยชาตินั้นก้าวขึ้นสู่สภาวะของจิตสำนึกที่สูงขึ้น แนวคิดพื้นฐานก็คือ โลกและมนุษย์นั้นจำเป็นต้องเพิ่มความถี่พื้นฐานเพื่อให้ตรงกับความถี่ของมิติที่สูงกว่าของสิ่งมีชีวิตในสหพันธ์กาแลกติก ด้วยการค่อยๆเพิ่มจิตสำนึกของมนุษย์ด้วยวิธีนี้มนุษย์ก็จะตระหนักรู้ทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็รู้แจ้งตื่นรู้มากขึ้น ได้รับความสามารถทางจิตแล้วก็จิตวิญญาณ และเหมาะสมสำหรับการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมกาแลกติกที่ก้าวหน้าหรือสังคมกาแล็กซี่ สหพันธ์กาแลกติกนั้นใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและพลังงานทางด้านจิตวิญญาณ เพื่อที่จะกระตุ้นการวิวัฒนาการของมนุษย์การส่งพลังงานความถี่สูงโดยตรงไปยังออร่าและก็ DNA ของมนุษย์ จะช่วยเร่งการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณได้ สิ่งนี้ทำหน้าที่ปลุกความสามารถที่แฝงอยู่ และการทำงานของจิตภายในสมองของมนุษย์ ช่วยให้มนุษย์นั้นได้รับความถี่ที่สูงขึ้น ซึ่งจำเป็นต่อการบรรลุการรับรู้หลายมิติ โดยพื้นฐานแล้วสหพันธ์กาแลกติกนั้นมีเป้าหมายที่จะยกระดับจิตวิญญาณและก็จิตสำนึกของมนุษย์โดยการเพิ่มความถี่โดยรวมของมนุษยชาติ แล้วก็สลายม่านพรางแห่งภาพลวงตา และม่านมายา และทำให้เข้าใจถึงความเชื่อมโยงของเรากับจักรวาล สิ่งนี้จะช่วยให้มีการติดต่อแล้วก็การสื่อสารกับสติปัญญาของมนุษย์ต่างดาวขั้นสูง และการยกระดับสู่สังคมกาแล็กซี่ หรือสังคมกาแล็กติกที่ยิ่งใหญ่กว่า เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก โดย Boos Day